สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับงวดประจำวันที่ 19 นะครับเดือน 5 2566 นะครับผม สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับก็ถือว่าเดินดี 3 วัน 4 วันแล้วนะครับพี่ๆเนาะก็มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับอย่าง วันนี้เนาะรอบปกตินะก็ได้เฮกันนะครับพี่ๆ40 ตรงๆเลยนะครับ ผมให้วิ่ง 0 กับ 4 นะครับสายวิ่งสายลูดเนี่ยเด้งๆเลยนะครับถ้าเกิดใครวิ่ง 0 ก็เด้งใครวิ่ง 4 ก็เด้งนะครับ ผลที่ออกนะครับ3 4 0 5 2นะครับ5เนี่ยผมก็เน้นนะครับพี่เนาะดีไม่ออก 50 เนาะจะได้เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ ก็วิ่ง 0 มานะครับรูด 4 เข้าไปที่ 40 ตรงๆเน้นๆนะครับ ส่วนลาวสตาร์ VIP ผมให้2 กับ 8 นะครับผลที่ออก 525 กับ 06 25 เราไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับ ก็ ใครเอา 2 ไปวิ่งหรือไปรูดนะครับเข้าไปที่ 25 นะครับผมสลับรอบ 4 ทุ่มนะครับลาวสตาร์ VIP ส่วนแนวทางนะครับของวันที่ 19 นะครับพี่ๆ อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับเนาะผมเขียนวันที่ผิดนะครับวันที่ 19 นะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับลิ้นก็จะพันกันแล้วนะครับผม ก็แนวทางของเรานะครับวันที่ 19 นะครับ ใน รอบแรกนะครับผมให้วิ่งไปที่ 9 นะครับ สายรูดให้ไปที่ 5 นะครับผม 90 92 94 50 52 54 นะครับ เม็ดเดียวให้ไปที่ 950 นะครับผม ส่วน ลาวสตาร์ VIP นะครับรอบ 4 ทุ่ม ผมได้นะครับตัววิ่ง ผมให้วิ่งไปที่ 4 สายรูดให้ไปที่ 0 นะครับ ตัวประกบคู่ก็จะมี 42 45 46 02 04 05 3 ตัวให้ไปที่ 402 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางลาวสตาร์นะครับพี่ ชื่นชอบในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับ 42 นะครับ 02 แล้วก็ 05 นะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่ๆนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์เนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ในวันนี้ก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมขอให้พี่ๆสมาชิกมีโชคทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ